สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล พบกันทุกวันอังคารอีกเช่นเคย ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาฟัง ข้อดีข้อได้เปรียบของการปลูกถั่วลิสงบนดินลูกรัง ซึ่งสามารถทำให้เราปลูกได้ สาม ครั้งต่อปี แต่คุณจะต้องมีปัจจัยในข้อนี้ คือคุณต้องมีระบบน้ำที่เพียงพอต่อการปลูกครับผม คุณจึงจะสามารถปลูกถั่วลิสงได้ถึง สาม ครั้งต่อปีครับ โดยรอบที่หนึ่งเราจะทำการปลูกประมาณช่วง ปลายเดือนเมษายน และรอบที่สองปลายเดือนกันยายน และรอบที่สามปลายเดือนมกราคม ของทุกปีครับ ซึ่งอายุการเก็บเกี่ยวจะใช้อยู่ประมาณ ใช้ระยะเวลาประมาณ สาม เดือนครึ่ง ก่อนที่เราจะเก็บผลผลิต และเริ่มลงมือปลูกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม ผมขอพูดถึงข้อแตกต่างระหว่างดินร่วนและดินลูกรัง ดินลูกรังจะเป็นดินที่ไม่ค่อยมี คุณภาพไม่มีสารอาหารในดินสักเท่าไหร่ดินร่วนก็จะเป็นดินที่แบบมีสารอาหารครบถ้วนมากกว่า แต่ว่าในด้านของการปลูกถั่วลิสงนั้น ดินลูกรังจะเอื้ออำนวยมากกว่าครับผม เพราะว่าเป็นดินที่ไม่อุ้มน้ำและสภาพดินโป่งและในช่วงฤดูฝนก็จะทำให้ติดผลได้ดีกว่าติดผลเยอะกว่าดินร่วนครับ ซึ่งสวนศรีนาไม้ผลเราก็เคยปลูกเคยทำมาแล้ว เราถึงได้กล้าพูดถึงมาแชร์ความรู้ในคลิปนี้ครับผม โดยปกติแล้วผมจะลงคลิปใหม่ทุกวันอังคาร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ สวนศรีนาไม้ผลเราปลูกไม้ผลยืนต้นรวมกันไม่ต่ำกว่า สิบ ชนิด และยังมีไม้ป่าเศรษฐกิจอีกด้วย มาถึงคลิปนี้ผมทำคลิปลงใน YouTube สอนเกษตรไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คลิปแล้วครับ ฝากช่องผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับ